วันนี้ว่าเราจะเลิก ท้อมาก ครับก็ว่าด้วยเรื่องวันนี้อยู่กับผมช่องยูนิคไลฟ์สไตล์ครับ อยู่กับยูนิคครับว่าด้วยเรื่องวันนี้คือ จากการที่ผมได้ทำคลิปมาสามเดือน แต่ว่ามีคนติดตามแค่ ห้าสิบคนนะครับ คือผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมเริ่มท้อมากเลยครับ เราจะมาฟังวันหรือว่าเราจะไปต่อนะครับ ก็คือจากที่ผมได้ไปทำคลิปตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น แต่ว่าคือ รู้สึกว่าผมจะไปไม่รอดครับในเรื่องนี้ เพื่อนๆว่าผมควรจะพอหรือว่าควรจะไปต่อดีครับ ถ้าพอหรือว่าไปต่อก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะ เพราะบางครั้งผมก็ไม่รู้จะถ่ายอะไรนอนคิดอยู่บางที นอนจนดึกนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือมันยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้นะครับ ผมก็ต้อง ทำคลิปแล้วก็เสียเงินไปก่อนนะครับ ถ้าเปิดสร้างรายได้ได้เมื่อไหร่ก็คือผมเต็มที่แน่นอนครับ ซื้อกล้องซื้ออะไรเต็มที่สุดๆครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังทุ่มเทอะไรไม่ได้มากนะครับ เพราะว่า คือมันยังเปิดสร้างรายได้ไม่ได้คนติดตามแค่ ห้าสิบคนนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆเมื่อวานนะครับ ที่ สองสามวันที่ผ่านมาก็คือตอนแรกผมอยู่ประมาณสี่สิบนะครับ ก็สิบคนทั้งหลายเนี่ยที่กดติดตามให้ผม แล้วก็กดดูกดแล้วผมก็ขอบคุณมากครับ ก็เนี่ยผมมีความคิดว่าเดี๋ยวคือให้ โรคโควิดยี่สิบเก้าหรือโควิด สิบเก้า เนี่ยหายไป ผมจะทำคลิปที่ว่า คือนั่งรถไฟจากนครศรีไปกรุงเทพแล้วก็ไปกลับ ใช้ชีวิตอยู่บนรถไฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ่ายคลิปลงให้เพื่อนๆรู้ว่าการอยู่การกินบนรถไฟมันเป็นไงบ้าง ถ้าผมเปิดสร้างรายได้ได้ที่แรกที่ผมจะไปคือ จังหวัดยะลานะครับ คือเอาเงินที่ผมสร้างรายได้ได้เนี่ย ซื้อตั๋วรถไปเช่าห้องเช่าอะไรคือนั่งรถไป จังหวัดยะลาอำเภอเบตงไปถ่ายคลิปให้เพื่อนๆรู้ว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้าง แล้วก็ทำอีเวนต์สนุกๆกับเพื่อนๆเก่าอะไรเนี่ยครับ ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ